ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ครับ HacLiT ก็ต้องบอกเลยว่า part นี้ไม่มีแบบมานั่งเปิดให้ดูเพราะว่า footage มันหายก็คือผม re คอมแล้วผมก็หา footage ที่ผมอัดไว้ว่าผมเปิดเสี่ยวไป20 roll แล้วหาไม่เจอ ก็คือ ต่อจากตู้กันอยู่ก็เปิดมา20กว่า roll ก็ ไม่ได้เสี่ยวก็ ต้องทำใจนะโอเคแล้วก็อันนี้ก็คือคลิปที่ผมเปิดวันต่อวันต่อวันต่อวัน วันละ วันไม่ใช่วันละเม็ดดิก็คือฟาร์มได้ครั้งละเม็ดก็เปิดเลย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 เปิดเป็นวันๆก็มาดูกันครับว่า กี่วันถึงจะได้มาดูกัน มาอธิษฐานขอให้ได้โลกนี้ <laughs> ไม่ออก ออกม่วง เครียดเลย มาวันละครั้งอะ กี่ครั้งก็ไม่รู้ มึงไม่ออกให้กูวะไอ้ กำลังคิดอยู่เลยว่า75 โล แล้วถ้ากดอีก5 โลจะออกไหม ในที่สุดก็มีคลิปทำแล้วป่ะ เดี๋ยวคุณต้องการคือถ้ามีการโกงผมได้เอามา ไม่มีแล้ว เดี๋ยวมีแล้ว อะไร โอ้ยไอ้พวกที่แบบคืออะไร นะจะเป็นลมลมแรงจ้า ไปเลย ไปโอเค ไปต่อ ไม่ใหญ่ เรื่องไปโอเคอันนี้ไม่ต่างกัน มาว่าปุ๊บปุ๊บโจะโฮโฮ นี่ แล้วมีหอกแกด้วย โอ้โห โอเคเดี๋ยวสำหรับ part นี้ก็ขอบคุณ ทุกการติดตามนะคือไม่อีก คือถ้าเมื่อกี้ดูหน้าตู้มันไม่กี่วันอ่ะอีก 2-3 วันก็หมดละได้มาพอดี ถ้าไม่ได้กิจกรรมโคมเสี่ยวนี่แย่เลย นะโอเคสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนครับก็หมดไป75โล หมดไป75โลโอเคสำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าเจอใหม่ part หน้าสำหรับ part นี้ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย